สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ <laughs> วันนี้เริ่มต้นก็ผิดเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะครูฤทธิ์ เออครูฤทธิ์ก็หายไปหลายวันเหมือนกันเนาะช่วงก่อนเพราะว่า โอ้ยงานเยอะมากค่ะ วันนี้ก็เริ่มจะเคลียร์เคลียร์ได้แล้ว โอเคสำหรับใครที่ครูฤทธิ์ยังไม่ได้ตอบ เดี๋ยวครูฤทธิ์จะตอบให้นะคะ ทั้งใน YouTube เออมีในในไลน์บ้างใช่ไหมใน Facebook บ้างเออ ช่วงนี้แบบโอ้ไม่ไหวจริงๆค่ะ โอเค เดี๋ยวสงกรานต์เนี่ยก็จะหยุดอยู่บ้าน แล้วก็น่าจะพอมีเวลาเข้าไปอ่านบ้างนะคะ โอเค มาค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ เราเล่นแนวจิตวิทยาอีกแล้วนะคะ <laughs> เรานะคะจะต้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่า รู้ลึกในเรื่องแบบนี้ แล้วไม่เพียงแต่ผู้ชายค่ะ คนอื่นเราก็จะอ่านใจเป็น โอเคไหม โอเคครูฤทธิ์เริ่มเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะ หัวข้อวันนี้คือวิธีอ่านใจผู้ชายว่า ชอบเราไหม อืม วิธีอ่านใจเขาค่ะ มัน มัน เขาเรียกคอนเซปต์มันคือแบบนี้นะ ครูฤทธิ์จะเกริ่นคอนเซปต์ให้ก่อน แล้วก็จะบอกว่า สามวิธีที่เราจะดูเนี่ยคืออะไร มันเหมือนเป็นสัญญาณนะคะ อืม โอเค คอนเซปต์ก็คือว่า เวลาเราจะอ่านใจคนเนี่ย ใจคือ คล้ายๆว่าเวลาจะอ่านใจคนอ่ะ เราต้องมองไปถึงจิตใจของเขา เปรียบกับเหมือนกับว่าเราเนี่ยอ่ะเวลาใจเราคิดอะไรอ่ะ มันจะแสดงออกไปทางคำพูดและการกระทำ อืม ไม่มีใครที่แบบอยู่อยู่ดีๆก็พูดออกไปแบบนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่คิดใช่ไหม ถ้าใจคุณไม่ได้คิดอ่ะ มันไม่ออกมาเป็นคำพูดหรอก เออ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนคิดไม่ดีอ่ะ เออ แบบว่าเป็นคนคิด คิดลบอะไรอย่างเงี้ย มันจะออกมาจากคำพูด อย่างเช่น อ่า พูดประชด พูดเหน็บแนม อ่า บางคนจะแบบนี้อ่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เยอะ แบบชอบพูดประชดผู้ชายหรือว่าเงี้ย คือใจคุณคิดไปแล้วไง ใจคุณคิดว่าเขานอกใจใช่ไหม คุณก็เลยพูดประชดใส่เขาไง เออ คือเพราะว่าใจคุณอ่ะคิดอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ คุณเลยพูดประชด ถ้าเกิดใจคุณคิดดี คุณจะไม่พูดประชดแบบนั้นเลย อืม แล้ว พอใจคิดไม่ดีเสร็จออกไปเป็นคำพูด บางคนออกไปเป็นการกระทำเลยนะ อย่างเช่นงอน อ่า อย่างเช่น เอ่อ อะไรนะ สะบัดอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบชักสีหน้า อ่ะ สมมติ ออกไปที่การกระทำเลยค่ะ เพราะว่าใจคุณคือน้อยใจอยู่ไง ใจคุณคิดมากอยู่ไง คุณก็เลยแสดงออกไปเป็นแบบการขี้งอน การ ที่ เอ่อ น้อยอกน้อยใจอ่ะ เออ เข้าอย่างไม่พูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ เป็นเพราะว่าใจคุณอะคิดก่อน มันเลยออกไปเป็นคำพูดและการกระทำโอเค นี่คือคอนเซปต์นะ get ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายเขาชอบเรานะเขาก็จะแสดงออกทางคำพูดและการกระทำนั่นแหละค่ะนี่คือครูฤทธิ์ชอบเกริ่น เพราะว่าการเกริ่นมันบอกถึงเหตุและผลไงบอกที่มาที่ไป แล้วคุณจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่าเออเป็นแบบนี้ก็เพราะแบบนี้นะนี่โอเค มา วิธีแรกเลยนะที่เราจะดูนะคะ วิธีที่เราจะอ่านใจเขาวิธีแรกคือว่าดูจากพฤติกรรมของเขาค่ะ เออเป็นการกระทำพฤติกรรมคือการกระทำของเขา บางคือใจผู้ชายเขาคิดไปแล้วแหละแล้วมัน มันออกมาเป็นสัญชาตญาณอะเออนั่นแหละค่ะ อันเนี้ยมันจะมีเดี๋ยวครูฤทธิ์จะเอาตำราฝรั่งมาบอกก็คือว่า ทฤษฎีเนี้ยเป็นทฤษฎีที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า mirror technique ค่ะ mirror technique คือ อ่าทฤษฎีกระจกเงา กระจกเงาก็คือคุณทำอะไรไปเขาจะทำตามคุณค่ะมันเป็นคือเวลามันเป็นสัญชาตญาณนะเวลาที่คุณชอบใครอ่ะแล้วคุณเห็นเขาทำอะไรอ่ะ เหมือนเราจะทำตามอ่ะเออแล้วผู้ชายจะเป็นคือ ชอบทำตามอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่ะครูดิจะยกตัวอย่างให้ฟัง อ่าสมมุติว่าคุณมีมีแฟนเงี้ยแล้วอยู่กับแฟนเงี้ย แฟนทำอะไรคุณก็จะทำตามเหมือนกับ นิสัยเหมือนเหมือนกันน่ะเออนิสัยมันติดกันมาไงจนเป็นเขาเรียกว่าทำเหมือนกันจนติดเป็นนิสัย แล้วมีวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า mirror technique นะเพราะว่า อ่า คุณเคยไหมอ่ะครูลิจะยกตัวอย่างให้ฟัง เวลาที่เราไปร้านอาหารอ่าหรืออาจจะเป็นแบบร้านฟังเพลงดนตรี เออสบายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้หรือว่าไปนั่งดริงก์อย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดเราแบบเอ้ยคนนี้แบบ เอ้ยชอบสมมุติเราชอบนะ แล้วเวลาเขาอ่ะหันมาสบตาเราสมมติ นั่งเอ่อไปนั่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเกิด เขาอ่ะหันมาสบตาเราพอดี เราก็แบบเฮ้ย ถ้าเป็นผู้หญิงเอ่อเราก็จะมีเขินนิดนึงเราก็จะหลบสายตา สายตาไปใช่ไหมแต่มันเป็นปฏิกิริยาไงอันนี้เราเรียกว่า mirror technique ค่ะปฏิกิริยาคือ พอเราหันกลับไปแล้วเสร็จ สายตาเราจะต้องกลับไปมองเขาอีกทีว่าแบบ ยังมองฉันอยู่ไหมใช่ไหมใช่ไหมยังมองฉันอยู่ไหม แล้วไม่ได้ครั้งเดียวด้วยคุณจะทำบ่อยๆคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้ทำไมแบบมองเราแล้วพอเรา เอ่อพอเราหลบตาเสร็จเราก็จะ เอ้ยยังมองอยู่ไหมเอ้ยถ้ามองอีกทำไงเนี่ยถ้ามองอีกก็เขินใช่ไหมพอถ้ามองอีกเขินเราก็หลบสายตาต่อแล้วเราก็จะมองเขาบ่อยขึ้นอันนี้แหละค่ะมันเป็นสัญชาตญาณอ่ะมันเป็นปฏิกิริยาที่เอ่อเขามีใจหรือเปล่าเอ้ยเรามีใจหรือเปล่าเอ้ยดูดูก่อนเอ้ยเริ่มชอบเนี่ยอันนี้แค่คนที่ยังไม่รู้จักนะแล้วถ้าเกิดคนที่ชอบเราจริงอ่ะเขาจะแสดงพฤติกรรม mirror technique นี้ออกมาเยอะมากค่ะอืม โอเคเก็ตเนาะแน่ <laughs> เนี่ยเวลาสนใจเราสนใจใครใครสนใจเราเนี่ยอยู่ในออฟฟิศอ่ะเราก็จะมองเขาบ่อยๆใช่ไหมเออเขาก็ถ้าเขาชอบเราก็จะมองเขาก็จะมองเรานั่นแหละเออแล้วเขาก็จะแบบ เห็นเราทำอะไรก็ทำตามเห็นเราบางคนนะมันมีมันมีแบบนี้เลยนะคือครูดิไปอ่านในตำราฝรั่งมา บางคนเนี่ย สมมติเรานั่ง นั่งไขว่ห้าง ไขว่ห้างมันเป็นผู้หญิงเกินไปอะ สมมติเรานั่งพิงหลังก็ได้กอดอกพิงหลังเขาก็จะทำกอดอกพิงหลังตามเรานั่นแหละค่ะแล้วมันเป็นสัญญาณที่แบบว่าบางทีเขาบางทีผู้ชายเขาไม่รู้ตัวหรือบางทีเราคุยกับเขาแล้วเราแบบมีแบบ เสยผมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีมือเขาก็จะออกมาแบบอย่างเงี้ยบ้างมีค่ะมันเป็นมันเป็นพฤติกรรมที่ออกมาเองบางคนเขาไม่รู้ตัวด้วยนะ นี่แหละคือสัญญาณแรกที่เรามองเขานะคะ ต่อไปสัญญาณที่สองนะคะ สัญญาณที่สองเนี่ย เออเราเรียกว่า เขาอะ จะหาเรื่องคุยกับเราค่ะจะหาเรื่องแบบ เออเดี๋ยวมันก็มีเรื่องให้คุยอะทักเรามาอย่างนี้อืม ทำไมเขาเขาถึงอยากคุยกับเราคือเขาชอบเราอะคนที่ชอบกันน่ะคนที่แอบชอบอะเขาก็พยายามที่จะหาเรื่องราวหาสถานการณ์เพื่อที่จะคุยกับเราเพื่อที่จะมีบทสนทนาอยากจะสื่อสารกับเรานี่แหละค่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรเขาถึงอยากที่จะคุยกับเรา ก็เพราะว่าเขาอ่ะไม่อยากให้เราหายไปไหนไงคะ เวลาเขาเขาชอบเราอ่ะแล้วเราเกิดยังไม่ได้ชอบเขาอ่ะเราก็จะนิ่งๆเฉยๆใช่ไหมเราก็ไม่ได้สนใจไงเราก็ใช้ชีวิตของเราไปแต่ถ้าเกิดคนที่เขาชอบเราเนี่ย ผู้ชายคือเทคนิคนี้จริงๆใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยค่ะอืมมันเป็น มันเป็นวิธีอ่านใจคนน่ะว่าที่ชอบเราอ่ะเขาชอบเราหรือเปล่าอืม เวลาที่เราไม่อยากให้เขาหายไปอ่ะเออเราสนใจเขาอ่ะ เราก็ทักเขาถูกไหมอืมผู้ชายก็เหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกันสมมติสมมติเวลาคุยชอบใครอ่ะแล้วแบบอยู่ดีหายไปอยู่ดีแบบเฮ้ยทำไมไม่เห็นมาคุยกับเราเลยเราก็จะ เหมือน ส่งสติกเกอร์ไปอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบ ต้องมีบทสนทนาต้องทักอยากคุยอ่ะแล้วก็ถามบางคนถามเยอะเลย ถามจบอะไรมา วันนี้กินข้าวหรือยังคือถามแบบถามถามลึกไปถึงแบบเรื่องส่วนตัวก็มี ถ้าเริ่มถามลึกถึงเรื่องส่วนตัวเมื่อไหร่นะหืม รู้เลย <laughs> เผยไตออกมาเลยว่าเธอชอบฉันแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ข้อสอง มา ข้อสามค่ะ ข้อสุดท้ายที่ครูฤทธิ์จะให้ไว้นะคะ จริงมันมีเยอะกว่านี้อีกแหละ แต่ว่าเอาสามวิธีเนี้ย ถ้ามีครบสามข้อเนี่ย ถ้าไม่ได้คุย ถ้าไม่ได้มาคุยเรื่องงานนะ เออ แต่ถ้าคุย อ่า เรื่อง ข้อ ข้อเมื่อกี้ ถ้าคุยเรื่องงานอย่างเดียวเนี่ย โอเค เราไม่นับ แต่ถ้าคุยเรื่องส่วนตัวด้วยคุยเรื่องโอเคนับ แต่ถ้ามีข้อแรก มีพฤติกรรม mirror technique แล้วมีข้อที่สามเนี่ย ใช่เลยค่ะ ข้อที่สามคือ เขาจะหาเรื่องมาอยู่ใกล้ๆเราค่ะ <laughs> เขาจะทำเป็นแบบ มายืนบนโต๊ะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ยืนบนโต๊ะ <laughs> ยืนข้างโต๊ะเรา ข้างเก้าอี้เรา แล้วก็ ทำเป็นกอดอก หรือว่าคุยกับคนอื่น แต่แบบอยู่ใกล้ๆเรา อ่า อันนี้คือคนที่อยู่ที่ทำงานเดียวกันนะ หรือ ถ้าไม่ได้อยู่ที่ทำงานเดียวกัน เขาก็จะชวนไปกินข้าว อืม เพราะเขาอยากเจอเราไง เขาอยากจะอยู่ใกล้เรา อยากที่จะเห็นหน้าเรา อยากจะสบตาเรา อยากจะ อืม ได้กลิ่นหอมๆจากตัวเราค่ะ เอ่อ ได้กลิ่นหอมๆอะไรอีกอะ อืม อยาก อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะ เอ่อ อยู่ใกล้ชิดค่ะ เออ มันมีความรู้สึกแบบ อ่า อะไรนะ อยู่ใกล้ชิดอะ intimacy ใช่ไหม เออ นั่นแหละ คือความแบบ อยากใกล้ชิด แล้ว อ่ะ คุณเคยไหม เวลาที่ เราเนี่ยชอบใครอ่ะ เราก็อยากอยู่ใกล้ใช่ไหม อยากอยู่ใกล้จนบางครั้งเนี่ย เหมือนแบบตัวติดกันเลยอ่ะ เออ ติดกันอย่างปาท่องโก๋อ่ะ อืม เพราะว่าก็ ก็อยากอยู่ใกล้อ่ะ ก็เลยแบบ ติด ตัวติด มีค่ะ เมื่อก่อนแบบ เวลาเราชอบใครมากๆอ่ะ เราก็อยากอยู่เขาทั้งวันเลย บางทีอยู่ทั้งวันจนเพื่อนแซวอ่ะว่าแบบ โอ๊ย ไปไหนมาไหนก็เนี่ย ตัวติดกันยังกับปาท่องโก๋ เคยไหม เออ มีเพื่อนเคยแซวใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เนี่ย ก็เพราะว่าเราชอบไง เออ เราก็อยากที่จะอยู่ใกล้ๆเขานะคะ โอเค หมดแล้วหรือยัง <laughs> โอ้ย ถ้ายิ่งชอบมากนะ ยิ่งแบบอยากอยู่ด้วยทั้งวันเลยอ่ะ บางทีรู้สึกแบบ ทำไมเวลาหมดเร็วจัง โอ้ พรุ่งนี้ต้องแยกกันแล้ว พรุ่งนี้ต้องต่างคนต่างกลับไปทำงานแล้ว อืม มันก็มีนี่แหละค่ะ โอเค ครูอลิซฝากไว้นะคะ สามวิธีอ่านใจผู้ชายนะคะ ว่าเขาชอบเราหรือเปล่าค่ะ อันนี้เป็น วิธีทางจิตวิทยานะคะ ที่เราจะต้อง คือ เขาคิดยังไง ใจเขาคิดไง เขาก็จะออกมาเป็นคำพูด แล้วก็ การกระทำแบบนั้นค่ะ โอเค วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ